ย้ำ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเกตแห่ง เค พี รถบรรทุกศรีราชาค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Hino Innovator สามร้อย หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าค่ะ มาพร้อมกับสเปคตู้ ความกว้าง หนึ่งเมตรแปดสิบ ค่ะ ความยาวตู้ สามเมตรสามสิบ และความสูงตู้ หนึ่งเมตรเก้าสิบ ค่ะ พิเศษสุด เก็บสีให้รอบคัน โดยไม่มีการชาร์จเงินเพิ่มค่ะ สำหรับ สี่ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นนี้อยู่ถึงเพียงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นอกจากเจ้า สี่ คันนี้นะคะ เรายังมีรถให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ และอย่าลืมนะคะว่า เค พี รถบรรทุกศรีราชา คุณภาพเหนือราคาค่ะ